นอกเหนือจากสถานการณ์นี้ครับล่าสุดก็ส่งผลให้ทางด้านของสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถืออย่าง Fitch Rating นะฮะออกมาหั่นเรตติ้งของอียิปต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางด้านของ Fitch เองออกมาแถลงนะฮะว่าการทำรัฐประหารยึดอำนาจประธานาธิบดีโมฮัมเหม็ดมอร์ซีและเหตุจลาจล ทางการเมืองที่ตามมาแบบนี้จะทำให้เกิดการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของอียิปต์นั้นหยุดชะงักลงไปนะครับยากต่อการจัดการระบบการคลังและการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างซึ่งจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ นั่นเองดังนั้นคำเตือนของฟิชครั้งนี้ครับก็มีขึ้นหลังจากที่ตลาดหุ้นอียิปต์ฟื้นตัวขึ้นมากที่สุดในรอบกว่าหนึ่งปีเมื่อวานนี้นะครับทำให้ดัชนีอ้างอิงนั้นพุ่งขึ้นมา เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากมีข่าวลือนะฮะว่าการโค่นอำนาจครั้งนี้ก็จะเปิดทางให้มีรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งจะมีแรงสนับสนุนทางการเมืองเพิ่มมากขึ้นครับขณะที่นายสเตเฟน เรชโฮลครับนักเศรษฐศาสตร์ตลาดเกิดใหม่ของ Stone Harbor Investment Partner ของนิวยอร์กครับเขาก็บอกว่ายังคงมีความไม่แน่นอนอย่างมากครับเกี่ยวกับสถานการณ์ที่จะตามมาประชาชนเองก็ไม่พอใจนะครับวิธีการจัดการระบบเศรษฐกิจของรัฐบาลนายมอร์ซีด้วยซึ่งทางนี้ฮะ Fitch Rating เองนะครับก็จัดอันดับความน่าเชื่อถือของอียิปต์นะครับซึ่งอยู่ในระดับเดียวกันกับกรีซไซปรัสและก็เอกวาดอร์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับต่ำกว่าที่อียิปต์เคยได้รับการจัดอันดับจาก Moody's Investor Service และ Standard and Poor's หนึ่งอันดับด้วยกันครับ